ดูเก่งเก่งก็ขา
เกงขาตูดนะทุกคนอย่าตกใจ
พี่แดนประวันมายัง
นี่นักร้องไม้ทองคำครับ
จ่อยอ่ะใช่จ่อยป่ะ
ร้องเพลงอะไรนะร้องเพลงอะไรเพลงรำคาญนะ ตอนเนี้ยเริ่มลำพังแล้ว
รอแล้วนะ
ครับ ครับ
พอมีอะไรอีกไหมครับผมเต้นได้อีกครับ
ให้เต้นยังอะไรวะ
โอ้หนาวไม่อาบน้ำเลย
ฝาก FC 3,000 คนครับเข้าด้อมโค้ชหน่อยนะครับทุกคนเลยนะครับ 3,000 คนที่ดูผมอยู่เนี่ย
แบดเจ้า
โอ้ยหมวกมาแจ็คเป็นคาวบอยดิ
แล้วผม จะเต้นไง
แจ็คเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงปกครองบนหอคอย
อะไรอ่ะ
ฝากด้อมหนะครับฝากด้อมนะครับ
ตะปูตะปู
F
ยังครับยัง
3,000 คนนะครับฝากเข้าด้อมผมหน่อยนะครับไปกดติดตามเข้าด้อมผมหน่อยนะครับ ไปมึงอะไรวะ
นี่นักร้องไม้ทองคำครับ
โค้ชเต้นด้วยโอ้โค้ชลุกยังไม่ไหวเลยฮะเต้น
อะไรเนี่ย
แจ็คเป็นคาวบอย
โอ้ยหนาว
อ๋อพรุ่งนี้แข่งที่ไหนอ๋อพรุ่งนี้มีแข่งโอกาเนะครับ
วันนี้
โอกาเนะครับ
โกดังนี่
โกดัง
โกดังท่าเรือ
ท่าเรือสเตเดียมครับพรุ่งนี้โอกาเนะรุ่น 16 ปีครับ
คิดถึงหนุ่มใหม่โค้ชใครเนี่ย
<coughs> นะครับรุ่นนั้น 16ปีก็จะเป็น
คิดถึงหนุ่มใหม่โค้ชใครเอ่ย
เจ้าป้อมนะครับเจ้าป้อมครับชุดเจ้าป้อมเล่นนะครับ
ขอภาพพาเทียบบังหัวใจ
นี่ครับผู้สาประตูครับ
โค้ชไปทำช่องอาจารย์สกลแป๊บเดียวเต็ม
ผู้สาประตู
โค้ชไปทำช่องอาจารย์สกลแป๊บเดียวเต็มคืออะไรวะ
อันนี้นี่ประตูมือหนึ่งครับ บังฟากอฟ
แล้วอีกมือหนึ่งอะ
อีกมือหนึ่ง
ขาด
ไม่อีกมือหนึ่งฟ้าไม่ทันครับฟ้าคู่ต่อสู้ไม่ทันอีกมือหนึ่ง
ฟ้าไม่ทัน สาวบางโพ
<coughs>
พี่ป้างไม่ตรงให้ผมบ้างเลย
อ๋อพรุ่งนี้แข่งโอกาเนะนะครับ 8:30 ครับที่
วันนี้ประกอบพาเสียว
โกดังการท่าเรือนะครับ
เข้าด้อมผมหน่อยครับเดี๋ยวผมปักหมุดก่อนนะเข้าด้อมผมหน่อย
นู่นจรวดทางเรียบครับ จรวดทางเรียบ
จรวด พี่จรวด
อยากบอกให้รู้คิดถึงเธอ จากกันวันนั้น
ใครเขาบอก
เธอเอาหัวใจของฉันติดมือไปด้วย
โอ้โหไม่ส่งให้โค้ชแล้วคืออะไรครับเนี่ย
หมูหยอง
งอนผมซะแล้ว หมูหยอง
ท่ามกลางผู้คน
มาวิว
หมูหยองเรียกหมูหยอง
มันมองไม่เห็นนะโทรศัพท์มึงอะ
อันนี้บังฟากอฟ
อะไร
มันมองไม่เห็นวะ
อุ้ย
เห็น
นะครับบังฟากอฟก็ให้จระเข้มาครับ
อุ้ย
เทียบแพงกับปลาวาฬ
จระเข้ผมครับ
มาวาง
วันเต้นชาละวันเงี้ยพ่อ
เอาเถอะครับปาวานเข้ามาเดี๋ยวให้เต้นหมดเลยเนี่ยจานด้วย
เต้นชาละวันเงี้ย
มาวางไปพิจิตรมาครับได้จระเข้มาตัวนึงครับ
เนี่ยนอนคาเลยนะ
นอนเงี้ย
นี่จระเข้
ปาวานมานอนเนี่ยเต้นเลย
วันไปเงี้ย วันไปเงี้ยจระเข้
จระเข้จระเข้จระเข้มาแล้วครับจระเข้
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
เฮ้ย
จระเข้คางจระเข้
โอเคหรือไอ้แลบลิ้น
หรือจระเข้นะ
ได้จระเข้
ทำไปได้
Jingle bell
การมึงชนเกี่ยวน้ำกูเลย
ปลาทูแม่กลอง
น้ำเพื่อน
ให้คนลงมาแล้วเอาโอเคนะ เอาผู้อะไรบ้านเร็ว มากลับละ
สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกคนนะครับ
อะไรอะคนเยอะเลยทุกคนเข้าด้อมโค้ชหน่อยครับอันนี้ผมปักหมุดก่อน เข้าด้อมผมหน่อยครับคนเยอะนะครับ 3,000 4,000 แล้วอ่ะ
หนาว
ผมหนาวนะครับผมจะไป
อาบน้ำครับ
แล้วนะครับ
อาจารย์กัดน่ารักมาก
อาจารย์กินข้าว
ปลากอฟกินน้ำย่างกินน้ำย่าง
หมดแล้วครับ
น้ำของใครอ่ะ
บอกก๊อฟ
เอากัดครับแก้วใหม่แก้วเก่าแตก
อ๋อ
เจ้าเก่าแตก
เอากินเลยหล่นอยู่
อันนี้โค้ชประตูนะครับ ผู้มีตำนานคือย่างขนมจากขาย
งานประจำงานประจำ
งานประจำ
จะไม่ได้ตำนานนะ
งานประจำ
คนจับมันทำจากอะไรพี่
หาไอ้นู่นอยู่น้ำตากนู่นไปหยิบมากินนี่
ทำขนมจากครับ
อร่อยพี่
ไปบีบมาบีบมามาบีบมาบนโต๊ะจานอ่ะ
ทำขนมจาก
ทำไมพี่ไม่ขายข้าวหลามด้วย
ไม่เอา
ข้าวหลามหนองมนอะ
ขี้เกียจไปทุบไปเลย
อยากกินข้าวหลามอะ
ข้าวหลามมากินเป็นอ่ะ
อร่อยอุ้ยรถไฟบอกไปเที่ยวในป่าอีไออีไอโอ
เฮ้ยรถไฟมาแล้ว นี่ เต้นแล้วเต้นแล้ว
ไอ้การรถไฟการไอ้การการไอ้การรถไฟ
เออ ขี่รถไฟมาแล้วเต้นก่อนนะ
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์มจักจักฉึกฉึกจักจักฉึกฉึกจักจักฉึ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 ก
ยังไงนะ
เวอร์ชันใหม่ไง เวอร์ชันกัดเอง เอาแถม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 
ฝากก๊อฟน่ารักอ๋อครับครับ
หนาว
ฝากก๊อฟแฟนชื่ออะไรนะ
น่ารักทุกคนครับ เมื่อกี้นี่เอาแล้วนะแก้หนาว
ฝากก๊อฟแฟนชื่ออะไร ดูรั่วแล้วรั่ว
นี่ขนมจากครับขนมจากนี่ ขนม อยากกินขนมจากครับเดี๋ยวว่างๆตีหัวทอนใครเนี่ย ยักษ์นะ สวัสดีครับทุกคนนะครับ
มะพร้าวมันทำ
FC หัวทอนสวัสดีครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็สวัสดีทุกคนนะครับ
มะพร้าวคั่วพี่
น่ารักรถไฟมาแล้วเร็วเอาเต้นดิ
รถไฟบ๊อบไปเจอในฟาร์มจักจักฉึกฉึกจักจักฉึกฉึกจักจักฉึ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 ก
รถไฟบอกไปเที่ยวในป่าจะ
ผมมีลูกน้องอย่างนี้ผมอุ่นใจครับผมแน่นอนอยู่ที่
อุ่นใจ
ครับ ไม่รู้ครับเยอะอยู่ครับสามนะครับ
สาม
สามขบวน
แล้ว
อะไรวะ
ป้าอะไร ขนมเต็มปากเลย ขนมนี่จากเอามาฝากน้องๆนะครับเนี่ยเอามาฝากนะครับไม่ได้เอามาขายนะฮะนี่
เอาขาย
เอามาฝากครับ
น้องกินเสร็จแล้วกล่องละ100
ปากก๊อฟเต้นน่ารัก ดีมากทำงานเป็นทีม พรุ่งนี้ก็โดนไล่ออกครับพรุ่งนี้ดูแล้ว
โดนทั้งทีม
โดนทั้งทีม ปากก๊อฟเก่งไม่มีแต่คนชมนะวันนี้ไม่ไหนได้ตอนบ่ายด่าผมไปหมดแล้ว ไม่มีลูกโป่งเนี่ย ลูกโป่งเลย ทีมนี้น่ารักครับทีมนี้น่ารักครับไม่ดื้อครับไม่ดื้อครับไม่ดื้อไม่ดื้อ
ดื้อโดนตีตูดครับอย่าตกใจ นี่บางนานไปไหน
บางนานมันตอนนี้กูเห็นแล้วไปไหนแล้วไม่รู้
เอ้า เจ้าบีม บีมพี่โลก
โทษครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ
นี่
เดี๋ยวโค้ชผมจะกลับบ้าน
พรุ่งนี้เจ็ดสีมีแข่งไหมสวัสดีครับสวัสดีคุณสุนีครับพรุ่งนี้มีโอกาเนะครับชุดเจ็ดสีแหละแต่เล่นเป็นบางคนมั้ง
ชุดเจ้าป้อมชุดเจ้าป้อม
ชุดเจ้าป้อมครับที่ไปเตะรอบที่แล้วอ่ะ
ยอมคนนี้คนเดียวเลยยอมคนนี้ยอมคนนี้
ครับ
เทพเหรอ
ดูด
แต่ก่อนอยู่ชลบุรีอ่ะ
ิ
ใครอ่ะ
ไอ้กัด
เฮ้ยไปดูเปิดคลิปที่เขาตอนกูค่าเซฟเยอะๆตอนนี้ผมแบกอายุเล่นนะพี่ผมอายุแค่15นะ
เนี่ยเหรอ อะไรอ่ะสนใจทักบ้านเขียวไอทีคืออะไรวะ
อย่า
ดูดิ
ใครดื้อสุดครับไม่มี
เอาละครับนี่ของสองซุปเปอร์สตาร์นะครับ
เดี๋ยว 3 ทุ่มครับผมลง
นี่ ให้แฟนคลับหน่อยสองซุปเปอร์สตาร์ครับออกไปกินเป๊ปซี่ครับนี่ ซีพูริ นะครับ ง่วงอย่างเดียวเลยครับง่วงอย่างเดียวเลยครับนะ
ทุ่มครับผมจะลงไลน์นะครับโค้ชบ้านอยู่บ้านใหม่ครับบ้านใหม่ครับ อ๋อไม่ได้ทักครับไม่ได้ทักครับไม่ได้ทักครับแค่อ่านเฉย คนดูว่าอะไรนั่นน่ะ 1,000ป่ะ เอาแว่นไหม จานเอาแว่นป่ะ
ถามมาถึงพันไหมเหรอ 3.5 ครับ
3,500เหรอเดี๋ยวดูดิจริงไหมเนี่ย
ครับ จะโกหกเพื่อ
เอ้ย ของแท้เหรอ
ไม่ใช่
เหรอ
ใช่ป่ะเดี๋ยวดูดิ
นี่อ่ะไม่ใช่ได้ไงดูข้างบนเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์เสร็จผมต้องเดินทางไปโรงพยาบาลจุฬารัตน์
เจอพวกไอ้ดิวอ่ะมันพัดทะเล
11นะครับเพราะว่าไปเฝ้าแฟนครับแฟนไม่สบายครับ
มึงเตะไกลยังอ่ะเพื่อนดูดิ
แต่ก่อนมีแรงขาอันนี้ไม่มีแล้ว
พอดีเมื่อตอนบ่ายไปส่งที่โรงพยาบาลมาครับเขาไม่สบายครับ
มึงเตะดิ
admit ครับ admit
ดูดิ
ครับเดี๋ยวถึงโรงพยาบาลแล้วผมไล่ดูครับเขาไม่สบาย
เตะไกลอ่ะ
อ๋อพรุ่งนี้ใครเตะบ้างอ๋อชุดโอเนะครับก็เป็นพวกเจ้าป้อมอะครับ
มีแรงเนาะ
รุ่น 16 ปีครับ
ไม่สบายครับไม่สบายเหมือนปวดเนื้อปวดตัว
เพราะพรุ่ง
เนี่ยคลิป
ปวดหัวครับเจ็บ
นี้
นี้ฝากความสนใจให้เลยคลิปเนี้ย
คอเฉยครับ เลยให้ admit นอน
เนี่ยคลิปนี้
นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้
โรงพยาบาลเลย โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 11 นะครับ
คลิปนี้ฝากความสนใจอ่ะ
นะครับพรุ่งนี้น่าจะไปแค่ประมาณ 14 คนครับ
เนี่ยผมหล่อพี่ผมหล่อแต่ก่อนโคตรเซฟอะแต่ก่อนอะ
นะครับไปเล่นแค่14คนครับที่
อยู่ชลบุรีแต่ก่อน
เนี่ยเหรอ
โกดังสเตเดียมของการท่าเรือนะครับ
อยู่ผมบิน
ไปขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ
น้องสังหวานเจี๊ยบ
การเต้นหน่อยการบอกว่าเต้นต้องอะไรมาเร็วเดี๋ยวเต้น
รถไฟกับปลาวานผม
รถไฟปาวานมาเดี๋ยวให้เต้นเหมือนอาจารย์ยืนอาจารย์เต้นเลยครับ
ใช่ครับฟุตซอลครับ ฟุตซอลครับใช่ครับฟุตซอล
ต่ออาจารย์ชื่ออะไรก็ถาม
อะไรครับ
ต่อชื่ออะไร
ณัฐพัฒน์
ภาษาไทยอะ
ภาษาอังกฤษครับ
รัตพัฒน์ครับภาษาอังกฤษครับรัตพัฒน์ไหนก็ไปหาเองเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัดอะไรน่ะ
อะไร
พรุ่งนี้ไปครับอาจารย์สกลไปคุมครับ
อะไรน่ะ
อะไรคืออะไร
เพื่อนมันนอน
อะไรดูดิไหน
กิฟฟี่
ล้วงเหรอสแควร์อยู่อ่ะ
อยากเห็นกิฟฟี่ไหมลูกสุดท้ายที่สไลด์นะคนนี้นะครับนี่ครับนี่ครับ love you ครับ love you เลยนี่คนนี้ครับ อ๋อคนนี้ thank you ครับ คนนี้ thank you ครับ thank you ครับนี่ thank you thank you สายย่อครับ ย่ออย่างเดียวเลยครับย่ออย่างเดียวครับ thank you ใช่ครับ นี่ครับคนนี้ครับที่สกัดลูกสุดท้าย นี่ นี่ครับสกัดลูกสุดท้ายครับคนนี้ครับ
ชื่อมาไลฟ์สไตล์ครับมาไลฟ์สไตล์
ซุปตาเมืองพิจิตรครับ ซุปตาเมืองพิจิตรครับเจ้ายักษ์ครับ
กินข้าว
เจ้ายักษ์มันจะกินหนูแล้วครับ <laughs> ซุปตาเมืองพิจิตรครับเจ้ายักษ์ครับจะกินหนูอย่างเดียวเลยครับ
TikTok
ฝากอฟเขาไม่นอนนะครับจะเล่นชาละวันครับเขาไปเมืองพิจิตรมาก็โดนท่านี้มาครับ
เขาถามว่า TikTok อาจารย์คนชื่ออะไร ไม่มีอ่ะไม่มีครับไม่รู้ครับไม่รู้เหมือนกัน
จานก็ไม่เล่น
อาจารย์เข้ามาเล่นครับอาจารย์แอบดูอยู่
จานแอบดูน้องอยู่ครับ นี่ครับ ชาละวันครับ
วันเสาร์ไปไหนครับวันเสาร์ไปทำเนียบครับแล้วก็ไปแข่งที่ รังสีพิบูลครับ
นี่ครับชาละวันจระเข้
ด้อมโค้ชผมได้เลยครับไอ้เข้าด้อมโค้ชแทนได้เลยครับเข้าด้อมได้เลย
ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปอ่ะจระเข้
เนื้อจระเข้
บรรยากาศหน้าหอพักนะคะ น้องๆทีมหมอนทองกับโค้ชด้วยนะคะไลฟ์สดพูดคุยกับ